KPP Labour News
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 11-12 เมษายน 2565 ดังนี้ค่ะ วันที่ 11 เมษายน 2565 นางสาวอภัยศรีเรืองราชสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 1 2565 เพื่อรับทราบและสรุปผลการประชุมคณะกรรมการประกันสังคมจังหวัด การดำเนินงานขับเคลื่อนเครือข่ายประกันสังคม การนำแรงงานนอกระบบเข้าสู่การประกันสังคมมาตรา 40 และการติดตามเร่งรัดหนี้เงินสมทบค้างชำระ ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายบุญช่วย หอมยำเย็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานการประชุม วันที่ 12 เมษายน 2565 นางสาวอภัยศรีเรืองราชสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิดสงกรานต์วิถีใหม่ สืบสานวัฒนธรรมไทย พิธีสรงน้ำและเปลี่ยนผ้าห่ม พระพุทธภูมินทร์ศรีติวัสสา มังคลานุสรณ์พระใหญ่ ณ ลานร่วมใจเทิดไท้องค์ราชัน ส่วนราชการจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทย สรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในสำนักงาน เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2565 นายศรีสุพรรณ วงศ์ปทุมนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการการตรวจสอบนายจ้างสถานประกอบกิจการ ที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ เมียนมา ลาว กัมพูชา ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร โดยเข้าตรวจสถานประกอบกิจการประเภทจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ผลิตภัณฑ์พลาสติก สถานีบริการน้ำมัน แก๊สเชื้อเพลิง รวมจำนวน 4 แห่ง ลูกจ้าง 70 คน สัญชาติไทย 36 คน เมียนมา 34 คน ทั้งนี้ไม่พบการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานผิดกฎหมาย และยังประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับลูกจ้างในสถานประกอบกิจการดังกล่าว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ